สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้ฝากให้บอร์ดกพฐค่ะ พิจารณาเรื่องของการแยกวิชาประวัติศาสตร์ และแนวทางการพัฒนาครูค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังการเป็นประธานในการประชุมกพฐว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านได้ให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ จะทำอย่างไรให้เด็กและเยาวชนนั้นมีความตระหนักรู้ กระตือรือร้นในเรื่องของการรักชาติ มีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ หวงแหนในสิ่งที่บรรพชนให้ไว้ เป็นมรดกทางปัญญา รักษาสืบสานต่อยอด และนำมาปรับประยุกต์ใช้ในปัจจุบัน ดังนั้นการประชุมในครั้งนี้ค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านได้ฝากให้บอร์ดกพฐพิจารณาเรื่องของการแยกวิชาประวัติศาสตร์ ออกมาเป็นหนึ่งรายวิชาอย่างชัดเจน จากเดิมที่โครงสร้างเวลาเรียนมี แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งสิ่งที่ฝากให้บอร์ดพิจารณาก็คือเด็กจะได้อะไรจากการเรียนประวัติศาสตร์ การเรียนแบบท่องจำอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบค่ะ ที่จะทำให้เด็กนั้นมีความภาคภูมิใจในการเป็นชาติ ดังนั้นการที่จะทำให้เด็กรุ่นใหม่มีความตื่นตัว มีความเข้าใจ เรื่องของบรรพบุรุษที่ผ่านอะไรมามากมายในช่วงเวลาที่ผ่านมา และที่สำคัญจะทำอย่างไรให้เด็กสนุกกับการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ ซึ่งกระบวนการเรียนการสอนก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เด็กนั้นสนุกกับการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การใช้พิพิธภัณฑ์เป็นสื่อ การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และต่อยอดประวัติศาสตร์สู่งานอาชีพ การบูรณาการประวัติศาสตร์กับรายวิชาอื่น และการศึกษานอกสถานที่รวมไปถึงแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ค่ะ
ก็เองเนี่ยเป้าหมายในการเรียนของเขาก็เองก็ได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการที่จะให้บริษัทเนี่ยเป็น ให้ความสำคัญว่าทำยังไงที่จะให้เยาวชนของเราเนี่ยได้ มีความตระหนักรู้แล้วก็มีความในเรื่องของการที่เราจะได้ ตื่นรู้ในเรื่องของความรักชาตินะคะเพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจในความเป็นชาตินะคะวันนี้เราก็เลยได้มีความที่คุณอยากฝากทางทางบอร์ดในเรื่องของการที่จะวิชาประวัติศาสตร์เนี่ย ได้แยกออกมาเป็นวิชาหนึ่งในวิชาจริงๆแล้วมันมีทั้งหมดแปดกลุ่มวิชาสาระนะคะก็ต้องก็ก็ได้มีให้ได้มอบเอ่อได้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 ให้ทางบอร์ดได้พิจารณาในการที่จะแยกวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยออกมาเป็นหนึ่งในวิชาที่มีความให้ให้มุ่งเน้นให้ความสำคัญนะคะแต่ว่าสิ่งที่เหนือไปเออสิ่งที่พวกเราเองได้ให้ความพิจารณาก็คือว่าวันนี้เนี่ยเอ่อ เด็กๆจะได้อะไรจากการเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนแบบ แบบท่องจำอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบของการที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกความภาคภูมิใจในเรื่องของในเรื่องของความเป็นชาติของเรา ก็ต้องเรียนมุ่งเน้นว่า การที่เราจะให้เด็กๆหรือทุก เด็กๆรุ่นใหม่ๆของเราเนี่ยได้มีความตื่นตัวแล้วก็มีความเข้าใจในถึงบรรพบุรุษของเราที่ได้ผ่านในช่วงวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยเขามีกระบวนการคิดแล้วเขาก็ได้ผ่านในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลามาได้อย่างไรนั่นคือคีย์แล้วก็จะทำยังไงที่จะให้คุณครูของเราเนี่ยและกระบวนการเรียนการสอนของเราเนี่ย ที่จะสามารถที่จะให้เด็กๆเนี่ยสนุกกับการเรียนรู้นะคะไม่ได้มาเน้นในเรื่องของการท่องจำอย่างเดียวนะคะกระบวนการเรียนใช้ active learning หรือว่ากระบวนการในการที่ใช้สื่อต่างๆซึ่ง จริงๆเราก็มีหลายๆสื่อที่เรามีอยู่แล้วด้วยแล้วอาจจะต้องทำเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกมหรือเป็นการ์ตูนอะไรต่างๆเนี่ยให้เด็กๆอ่ะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นการเรียนแบบเพื่อให้มันน่าเบื่อนะคะและการเรียนเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้มีการคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็ให้สนุกกับการเรียนเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้ซึมซับแล้วก็รู้ว่า ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะได้นอกจะเป็นการต่อยอดยังไง เพราะในการเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างคนเรามาถึงทุกวันนี้ได้เราทุกคนมีประวัติศาสตร์หมดเนาะไม่ว่าจะเป็นเอ่อไม่ว่าจะเป็นชอบวิชาประวัติศาสตร์หรือแม้กระทั่ง วิทยาศาสตร์ทุกคนก่อนที่จะมาถึงวันนี้ทุกคน ที่ผ่านมาก็ต้องมีคนคิดกระบวนการต่างๆที่เขาคิดมาหมดแล้ววันนี้เนี่ยเราจะต่อยอดตรงนั้นยังไงเด็กๆจะเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ของเขาว่าที่ผ่านมาบรรพบุรุษของเราเนี่ยได้ทำอะไรมาบ้างแล้ววันนี้เขาอะไรที่เขาผิดพลาดและอะไรที่เขา success แล้วเขาได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ตรงนี้เพื่อที่จะไปต่อยอดในเรื่องของการ ทำงานในเรื่องของการ เป็นอนาคตของชาติที่มีความตระหนักรู้ ในเรื่องของความเป็นชาติของเราให้ได้มั่นคงอย่างไรเพราะก็ต้องเกี่ยวเนื่องไปถึงในเรื่องของความมั่นคงของชาติในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของสังคมเพราะนักประวัติศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในองค์ประกอบของการที่จะพัฒนาชาติก็เลยมอบให้ทางบอร์ดของกปทเนี่ยได้ช่วยพิจารณาให้ช่วยดูแนวทางว่าในเรื่องของคุณครูของเราก็เช่นเดียวกันก็ครูเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้เพราะเป้าหมายคือเราต้องมีการปรับกระบวนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ให้มีความน่าสนใจขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือได้มอบให้ทาง บอร์ดเนี่ยได้ช่วยดูเรื่องของการพัฒนาคุณครูของเรานะคะและการใช้สื่อต่างๆที่จะต้องทันสมัยขึ้นให้น่าสนใจขึ้นนะคะหรือทำกิจกรรมต่างๆในการที่จะไปสู่กระบวนการเรียนรู้ตรงนั้นให้สู่ให้สู่กระบวนการเรียนรู้